ครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ ทักทายกันอีกครั้งครับ กับการลุ้น ลุ้นไปลุ้นมาเซาอยากลุ้นแล้วครับนะ <laughs> เมื่อวานเนี่ย 2 วันก่อนนะมีอาการครับนะ ใบนัด 19 21 22 21 บ่ครับนะ 20 เมื่อวาน 21 วันนี้เนาะ เบิ่งโทรศัพท์แล้วนะ จากวันนี้เนาะ 21 วันพุธ 22 น่าจะพฤหัสนะครับเนาะ ศุกร์ วันจันทร์ วันจันทร์ 19 20 วันอังคาร 21 วันพุธ อ่ะ มื้อนี้วันพุธ อู้ แมงหลายครับนะ ฝนตกอยู่หลายมื้อครับ บ่ได้ออกจากคอกนะ เพิ่งจะได้ออกมานี่ครับนะ มานี่ก็มาเจอหญ้าส่ำใดส่ำหนึ่ง อิหยังก็สาวอย่างเดียวครับช่วงนี้ สาวไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งพามันกินหญ้าจักหน่อยก่อน รัดไว้ก่อนครับนะ ไปถ่ายไกลบ่ได้ ต้องรัดอยู่ครับช่วงนี้ เข้าครับเนี่ย เข้าบริเวณหนองสิมครับนะ พอสีดา หญ้าก็มีครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าคันนานี่หญ้าผู้ใดจองนะ แต่เสียดายครับนี่ หญ้างามๆ เลยครับนะ อาจจะมีเจ้าของอยู่มั้งครับนะ บ่ซั้นนั้น SanMinifarm มาตัดแล้วครับนะ เนาะ แม่อึ่งเภาเฮาก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับนะ 19 20 21 แล้ว เลยมาสองมื้อแล้วครับเนาะ มื้อ 19 แลง 18 นี่มีอาการอยู่ครับเนาะ 18 มานี่ยังเสือๆ อยู่ครับบาดนี้ เมื่อวานนี่ก็นอนแต่ยามแลงครับ นอนบ่ลุกครับ จนว่าแจ้งครับเนาะ ก็สิลุกตอนตี 1 ก็บ่จักนะ เมื่อคืนนอนตี 1 กว่า เกือบตี 2 แล้ว แต่ว่ามาเบิ่งเพิ่นประมาณตี 1 แล้วก็บ่ได้ออกมาเบิ่งอีกครับนะ ง่วงนอนก็เลยนอนก่อนครับเนาะ ตื่นเช้ามาก็ยังนอนเสืออยู่ เพิ่งจะมาลุกตอนสายๆ นี่ครับนะ เดี๋ยวเก็บเห็บก่อน จั่งใด จับบ่ค่อยได้ครับนะ อ๋อ ได้แล้ว นี่ก็เริ่มจะได้ลุ้นคือกันครับเนาะ สำหรับน้ำตาลเฮา น้ำตาลบ่มีมื้อผสมครับ ส่วนอึ่งเภามีมื้อผสม แต่ก็เลยมาสองมื้อแล้วครับเนาะ เห็น FC เพิ่นว่าพาไปย่างนะ นี่ครับ นี่เลยฝนบ่ตกครับเนาะ ออกมาย่างมาก่อนเนาะ เป็นจั่งใด สิเป็นตามีอาการอีกบ่มื้อแลง แต่ว่ามื้อคืนนี่มีเบ่งอยู่น้อยๆ ครับนะ คืนนี้นอนเบ่งอยู่น้อยๆ ลูกเพิ่นก็ เมื่อวานนี่ลูกเพิ่นก็อวยตัวอยู่ ไปพุ้น มาหนตะบอนมีของเลยนี่ครับ เอ้ย ไป ไปพุ้นเลย แมงก็หลายพอแมง ไป เฮ้ย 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 ไป ไป ไปพุ้น เฮ้ย ยุงครับ ยุงหิน จั่งซี้ล่ะครับ บ่มีแส้บ่ติงครับนะ แส้ฉุกเฉินเฮา มาแล้ว นี่ครับ แส้ฉุกเฉินเฮา ไป ไป ออกไปจากนี่ บ่อย่างนี้ก็ เออครับ ไปแล้ว ครับ ศาลาพักหนองสิม <sighs> เริ่มสิปล่อยได้แล้วครับ ช่วงนี้ไป จากตรงนี้ไปนี่ ปล่อยย่างได้เลย เพราะว่าน้ำมันเต็มแล้ว อย่างมากก็มีเขาอยู่ริมตลิ่ง เพิ่นบ่สามารถกินได้ อย่างมากก็กินได้ปลายๆ ครับนะ บ่มีปัญหาหยัง กัดบ่ถึงนะครับ อึ่งเผาเฮานี่ครับ สถานการณ์ <sighs> เตือนอย่างคือครับนะ สุดท้ายครับ บ่มีวี่แววแล้วครับนะ มีมื้อคืนน้อยๆ เบ่งครับ เบ่งอยู่พักหนึ่ง นอนเบ่ง แล้วก็แล้วไป ส่วนนมไข่บ่ นี่ ไข่อยู่ครับ นี่ครับนะ ไข่อยู่ แล้วบ่แฮงครับ ก็เป็นงัวหลายลูกแล้ว เบิ่งยากครับนะ มันออกแป๊บเดียว แต่ว่านี่ นมไข่มื้อสองมื้อออก อันนี้ก็นมไข่อยู่ครับเนาะ พุ้น ไข่อยู่ครับนะ แล้วก็เพิ่นเบ่งนำครับ มื้อแรกๆ เพิ่นก็เบ่งนำ กำหนดเพิ่นก็ 19 พุ้นเด้ กว่าสิระแวงครับเนาะ บาดนี้ ถ้าเกิดว่าเลยไปหลายๆ นี่ครับนะ บวกลบคูณ 10 นะครับเนาะ 19 กับอีกใบหนึ่งเป็นให้ 22 บวกลบคูณ 10 ถ้าเกินก็แสดงว่า คือสิบ่ได้พ่อพันธุ์นอกกันแล้วบาดนี้ครับเนาะ <laughs> พ่อพันธุ์ป่ามาแล้วครับบาดนี้ บ่ได้ลุ้นแล้ว บ่มั่นใจครับนะ ภายใน 10 มื้อครับนะ ภายใน SanMinifarm จะตีเป็นอาทิตย์เดียวครับนะ SanMinifarm จะนับจาก 19 เลย บ่นับ 22 สมมุติว่านับ 19 นะครับเนาะ 19 ก็เป็น 20 20 27 นะ ก่อน วันที่ 28 เนี่ย ภายในวันที่ 28 เอากันเอา ถ้าบ่ออก ภายใน เอา ตีไปเลย ภายในสิ้นเดือนนี่ครับเนาะ ภายในเดือนนี้ ภายในเดือนนี้ เดือนกันยาเนี่ย ถ้าบ่ออก แสดงว่าป่าแน่นอนครับนะ แต่ทรงมันคือบ่พออาทิตย์ดอก ว่าสิออกมื้อวานพุ้นแล้ว มื้อก่อนพุ้นแล้ว พัดบ่ออก เลยสิ้นเดือนไปนี่ เลยเดือนนี้ไปนี่ แสดงว่าไปได้ป่ามาอีกแล้วครับนะ เพราะว่าช่วง 15 หรือ 19 ธันวา ช่วงนั้น ช่วงนั้นก้ำกึ่งว่าปล่อยไปเลี้ยงบ่ครับนะ ช่วงปล่อยไล่ทุ่งนะ หรือว่า แต่ว่าช่วงนั้นยังน่าจะเป็นช่วงที่แบบ ไปเลี้ยงอยู่จั่งซี้แหมครับ มีน้ำอยู่ในนา มีน้ำ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ยังออกไปเลี้ยงอยู่ ไปเฝ้าอยู่จั่งซี้แหม ก็บ่ได้เห็นพ่อพันธุ์งัวบ่ทันได้ปล่อยหลายนะครับ พวกพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์หลายๆ บ่มี แต่ว่าช่วงนั้นก็ถ้าไปเลี้ยงก็จะมีคอกพ่อเตี้ยครับนะ ตัวขาวๆ นี่ ทรงเพิ่นคือนี่ นี่ครับนะ ทรงเพิ่นคือนี่ ยังไปเลี้ยงนำกันอยู่ครับนะ ช่วงนั้น อาจจะผสมได้นะครับ แต่ว่าก็ว่าSanMinifarmผสมไปก็ยามคืนนะครับเนาะ ผสมยามกลางคืน ตอนกลางคืน ก็หมอมาผสมให้นะครับ ตอนกลางคืน จั่งที่ให้เบิ่งใบไปในคลิปก่อนเนาะ ก็คิดว่า น่าจะติดอยู่ครับเนาะ น่าจะติดผสมเทียมอยู่ น่าจะได้อยู่ ผสมเทียมเนาะ ท้องมันก็ใหญ่ แต่ว่าโดยธรรมชาติเพิ่นก็ท้องใหญ่อยู่แล้วไงครับเนาะ ท้องอ่างๆ อยู่แล้ว บัดมามีลูกท้องใหญ่ ใหญ่แฮงครับ บัดยามนอนลงมาดูใหญ่ครับเนาะ อยู่คอกก็เบิ่งบักใหญ่ครับ มาเบิ่งข้างนอกบัด นี่ครับ ข้างนอกมันที่กว้างนะครับพี่ ใหญ่อยู่คือเก่าล่ะครับนะ พุ้นท้องเลยออกมาด้านข้าง ถือว่าใหญ่ครับนะ แต่ว่าเกลันหรือว่าสะโพกผาย เกลันหางกะโกนนะครับเนาะ โคนหางก็ยุบเข้าไปหลายครับเนาะ นี่ นั่น ต้องไปยืนรัดครับ ต้องให้ไปทางปู้นครับนะ ออกมาจั่งซี้ก็ดีอย่างครับเนาะ เพิ่นได้ย่างแล้วก็คูนบ้านก็ได้กิน น่าสงสารครับ คูนบ้านก็ได้ บ่ทันได้มีวิธีแก้นะครับเนาะ น่าสงสารคูนบ้าน เพราะว่ากินหญ้ากินหยังก็บ่ค่อยได้กิน ออกมาข้างนอกก็ปัญหาเพิ่น คูนบ้านเพิ่นบ่อยู่ครับเนาะ เข้าสวนครับ สวนมีหลายสวนครับ มีหลายล็อกนะ สวนแปลงปล่อยก็คัดไว้ตรงคอกฟางนะครับ แล้วเป็นเฮือนฟางนี่ก็แปลงเทิงแล้วก็แปลงล่างเป็นสวนกับนาติดกัน แต่ก็ตัวนั้นมีตัวล็อกครับ แต่ว่าสวนบนนี่ครับ สวนบักนาว สวนนี่ครับ ของน้องชายอีก เพิ่นสิเข้าสวนบนครับ เพิ่นดื้อครับ สวนบนคือสวนหลังคอกงัวครับ กับหลังคอกหมู สวนบนก็มีสองล็อกคือกัน แต่ว่าบ่มีฮั้วมีหยัง เฮ็ดบ่ได้ครับนะ บ่แม่นพื้นที่ของ นี่เป็นพื้นที่ของน้องชายเพิ่น ล้อมบ่ได้ครับเนาะ ถ้าล้อมก็ลงทุนอีกนะ แต่ก็มันบ่สะดวก เพิ่นก็เลยบ่ล้อมมัน ถ้าปล่อยคูนบ้านนี่ คูนบ้านนี่เป็นงัวที่ดื้อนะครับนะ ดื้อมึน งัวทำไมหนึ่งโดดข้ามเลยครับเนาะ สูงกะโดดข้ามได้ครับ ดื้อมึน นี่บ่มีฮั้วกะไปเลยล่ะครับเนาะ ให้กินดีๆ บ่กินครับ คูณบ้านนี่เป็นอีหยังที่แบบ SanMinifarm บ่ค่อยปลื้มนะครับนะ ดื้อโพดนะ เป็นงัวติดคนแล้วก็ดื้อครับนะ เป็นงัวออกแนวพวกสายพันธุ์ เป็นงัวน้ำเชื้อนะครับนะ น่าจะเป็นงัวมาทางน้ำเชื้อ เพราะว่านิสัยเพิ่นเนาะ นิสัยดื้อครับนะ บ่คืองัวหมู่ไทยผสมแบบไทยบ้าน ไทยขี้แก่น ไทยนี่ อันนี้ดื้อก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าบ่คือเพิ่นครับ บ่มึนครับ ดื้อกิน ดื้อดุดกินอยู่ เพราะว่าตัวนี้นี่มีซุอย่างครบครับนี่ คูณบ้านนี่ครบทุกอย่างครับนะ ทั้งดื้อทั้งมึน ไม่กลัวคน แล้วก็หากินแต่บ่อนเขาแพง นี่ตัวดี แล้วก็เลือกกินครับนี่ ข้อเสียนะครับ พวกนี้เลือกกินครับนี่ เดี๋ยวเก็บเห็บในคอกันจักหน่อย นี่ดู นี่ครับ เก็บไปแล้ว ตุ่มหลายครับเนี่ย มื้ออื่นนี่ถ้าแม่นมีหมอมาก็สิให้เพิ่นฉีดยาทาอีกรอบหนึ่งครับเนาะ เอ๊ะ ไปไสล่ะ โยนมานี่แล้วครับ โอ้ เห็นแล้ว เห็บ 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 นะ มันก็ปลอดภัยแล้วครับช่วงนี้ แล้วแต่สิกินไป นั่งเฝ้าได้นะ นั่งเฝ้ายืนเฝ้าได้ครับนะ ถ้าท่านใดที่ลุ้นออกลูกกะทำใจร่มๆ ไปครับ <laughs> เจ้าของก็ลุ้นพอแฮงแล้วครับนะ SanMinifarm เองก็ลุ้นอยู่จนว่า 3 คืนแล้ว บ่ได้หลับได้นอนเลย โอ้ ตาย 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 ไม่ได้หลับได้นอนเต็มที่เลย ไม่ต้องหันหน้า ต้องหันหน้าครับนะ ต้องหันหน้า บ่ได้ ต้องหันหน้าไปทางพู้นครับนะ บ่ได้ครับ หันหน้าทางนี้ ดึงหมู่กลับมาครับนะ ดึงหมู่กลับมาก็ยากครับ ต้องรัด รัดเป็นจริงเป็นจังครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นอาจจะเบิ่งอยู่ดีอยู่ครับนะ ช่วงใหม่ๆ หิวครับเนาะ ขังคอกไปหลายมื้อ แล้วก็กินหญ้าตัดก็หญ้าแก่หญ้ายาว เลือกกินบ่ได้ แล้วก็กินบ่เต็มที่ครับนะ ตัวใดเก่งก็ได้กิน ตัวใดบ่เก่งก็บ่ได้กิน แล้วก็บ่มีวิธีจัดการนะ ระบบคอกบ่ได้มาตรฐาน คอกดั้งเดิมก็คือ ถ้าผูกเข้าก็ผูกบ่ได้อีก แม่มานก็หลาย แล้วก็ถ้าสิเฮ็ดเป็นล็อกก็บ่ได้ครับ เวลากินอยู่ดีๆ ล็อกใหญ่ๆ นี่ กินอยู่ดีๆ เพิ่นแล่นมาตำกันเลย มันก็บาดเจ็บได้ครับเนาะ เฮ็ดยากครับเนาะ แม้นสิเป็นล็อกเป็นตัวก็จริงครับนะ มันแคบๆ อีหลีเนี่ย ถ้ามันหมุนเข้าไปแล้วนี่ ช่วงคอมันเข้าหัวเข้าไปกินแล้ว บาดนี้ ตัวอยู่กินบ่อนอื่นนะครับ บัดบ่เป็นจั่งซั้นครับ อยู่ดีแล่นมาตำนะครับนะ อยู่ดีแล่นใส่เลย มันอันตรายทีเดียวครับ ครับ แกล้งตัวนี้กัน อันตรายคือเกิดการบาดเจ็บครับนะ บ่มีทางหลบ คออาจจะไปชนไปหยังซี้นะ ก็เลยเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ครับนะ ถ้าให้แยกจริงก็ต้องเป็นคอกน้อยๆ ไผมันเลยครับ จั่งสิได้ งัว SanMinifarm เป็นจั่งซี้ครับนะ ปลอดภัยนำ แล้วก็ลงทุนหลายครับเนาะ ทุนหลายแล้วก็ต้องยินยอม เอา นั่งก่อน ยินยอมทั้งเจ้าของ ตอนนี้ก็มีอยู่สามเจ้าครับเนาะ น้องสาวก็เป็นแม่เจ้ย เพิ่นมาเบิ่งแล้วเมื่อวานนั้น แต่เพิ่นเอาไปครับนะ เพราะว่าเพิ่นฮ้ายแล้วก็ขังคอกแยกครับ ถ้าเกิดว่าแม่เจ้ยได้ออกไปก็จะแม่ทวีทรัพย์กับน้ำตาลบ่ทันคลอดง่ายก็จะเอาคูณบ้านไปใส่คอกนั้นแทนก่อนเนาะ พอได้กินหญ้ามันยามขัง เพราะว่าช่วงนี้ฝนมาเรื่อยๆ ครับ มากระหน่ำซะเหลือเกิน ได้ปล่อยก็ถือว่าดีครับนะ ปล่อยมาย่างครับ แต่ว่าก็ต้องไปตัดหญ้าเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้ตัดเลยครับมื้อนี้ โอ้ สภาพบ่ได้ครับนะ ตัดก็บ่ต้องตัดหลาย เอ้ย พุ้นครับ เห็นบ่ครับ อยู่ดีๆ ไปแล่นชนเขาเลยครับ แม่เจ้ยนี่ เอาไว้บ่ได้อีหลีครับ ให้เพิ่นมาเอาเร็วๆ นี่แหละครับนะ เขากินของเขาครับ แต่เพิ่นฮ้าย คือแม่นวลฮ้ายก็บ่ปานนี้ครับ แม่ของเพิ่น ติดมานำแม่ครับนะ นี่ครับ บางตัวครับ มันเป็นจั่งใดนะ สืบสายกันมา สืบสายกันมา แม่ฮ้ายลูกก็ฮ้าย นิสัยคล้ายๆ กันครับเนาะ เป็นกรรมพันธุ์เนาะ <laughs> โอ้ คิดบ่พ้อครับ เอ้า ก็ต้องเพิ่นไปเรื่อยๆ ครับ แต่ย่างมันไปจั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ฝนบ่ทันลงง่ายดอก ก็ถือว่าได้ออกมาปล่อยแล้วก็ท่านใดที่ลุ้นแม่อึ่งเภาก็ใจร่มๆ นะครับเนาะ ก็ต้องขออภัยนำ เพราะว่าใบนัดเพิ่นมา 19 จะบอกว่าฮอดนี่ 21 แล้ว ยังก็แค่มีเตือนอยู่บ้างครับเนาะ แล้วเมื่อคืนก็นอนบ่ลุกครับ ตั้งแต่หัวค่ำจนว่าแจ้งมาเบิ่งครับ ตื่นประมาณ 6 โมงมาเบิ่งครับ ยังอยู่ นอนอยู่คือเก่าครับ ท่าเก่า ก็เลยว่า โอ้ คือบ่น้อเนาะครับ พอสายๆ ก่อนสิปล่อยมาไปส่องอีกรอบ พัดลุกแล้วครับเนาะ ถือว่ามาย่างเบิ่งแท้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะ ถือว่าเพิ่นก็บ่ทันมีอาการปานใด แล้วก็ทาง FC เพิ่นบอกว่าให้มาย่างเบิ่งก่อน มื้อนี้ล่ะครับเนาะ คันย่างแล้วมื้อแลงนี่สิมีอาการอีกบ่ สิคลอดบ่ คันบ่คลอด คันเกินสิ้นเดือนก็นั่นล่ะครับเนาะ งานเข้าคือ น้ำเชื้อเฮาก็ฟ้าวอีกคือเก่า ไม่ได้ปลาคือเก่า อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ